สวัสดีครับผมผม CastGamer นะครับอยู่กับเกม <coughs> Outlast รู้สึกว่าเมื่อกี้อะไรวะ part ที่แล้วมั่วไปเยอะมาก สงสัย part นี้ต้องเอาจริงละ มีใครตาย ใครตายเอ่ย โอ้ เลือด ไม่ไม่ต้องอะไรละ เรารู้กันหมดแล้ว คอมพิวเตอร์ อะไรวะเหมือนจะ อ๋อ ปิดดิครับ รออะไร อ่า เอาอีแฟม ยังไง อ๋อ กดอะไรวะ เนี่ย อ๋อ document ไม่อ่าน ไม่ช่วยอะไรเราอยู่ดี เออ อันนั้นนั่นนั่นนั่น โอ้ยไอ้ไอ้นี่มันนอน เอ้ย โอ้ยแม่ง คิดว่าตายแล้วซะอีก เข้าบ่ฮู้ เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อไอ้ห้องนี้ ประตูได้ไหม ไปแม่ง ดูเฮียอะไรยัน ไม่เอา มันไม่ลุกกันวะ หน้าตาน่ากลัว ดูทีวีอะไรกัน อ๋อ <laughs> โง่หนา โอ้ โง่เป็นชาติ เอาหน้าเปิดเลย มีอะไรกันหรือเปล่า แล้วทำไมตัวละครแล้วหายใจแรงอย่างนี้ล่ะ โดดโดดโดด อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเจอของ มันเจอของเลย นี่อะไรเอ่ย นี่อะไรเอ่ย เก็บได้ป่ะ ไม่ได้ก็ โดดกลับ ไอ้นี่ตายแล้ว เอ้ย คีย์การ์ด โอ้โห อืม แหลมแมว อ่า มีถ่านไหม มีถ่านไหมครับ โอ้ ดูสภาพที่สิครับท่านผู้ชม เละไปข้าวต้มเลยฮะ นี่อะไร เปิดได้เปล่า กลับฮะ รู้สึกว่าต้องกลับแล้วครับ อืม เอ้า เฮ้ย ผ่านไม้เฉยเลย โอเค โอเค ดิ กลับออกมาได้แบบนี้ อืม สวัสดีครับ เกาหน้า เปิดประตูฮะ อ่าแล้วชิตึมดาดันดันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยออกไปออกไป ออกไป ออกไปอ้ว อ้วอุ้ยอุ้ย ไอ้สัส มึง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  ต่อยแม่งได้ไหมเนี่ยอี วะ ไอ้ห่าเอ้ย แม่ง อืม ว้าว โอ้ โอ้ ไม่ต้องตามกูมา ปิดประตูเลย นี่มัน นี่มันอะไรกัน เนาะ เอาไหนวิ่งวะนี่วะ ลิฟต์ คีย์การ์ดอยู่ตรงไหนที่ใส่คีย์การ์ดอยู่ตรงนี้ เออ อะไรเนี่ยให้เราไปไหนต่อวะ ลงล่างอ่ะ โอเค ลงข้างล่างใช่ไหม อ้าวเฮ้ยวิ่งอัดวิ่งอัดวิ่งอัดเข้าไปเลยอืมไอสัตว์ อุ้ย เฮ้ยเปิดประตูเปิดประตู เมื่อกี้วิ่งอัดอืมเราเจอกันที่ part ที่แล้วแล้วนะสวัสดี อะไรของมันวะ เดี๋ยวผมผมรู้สึกว่าผมต้องกลับไปเอาของแป๊บนึงอุ้ยกดผิด ผีมาทำไงเนี่ย เฮ้ยชุบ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  นี่ฮะผมเจอมาแต่ผมไม่ได้เก็บ นี่เก็บทำไมวะ อ่านก็ไม่อ่านเก็บทำไม นี่อะไร ไม่อ่านอ่ะ เดี๋ยว มีท่านี้เก็บไหมพี่ พยายาม โอ้ ไว้ก็ได้ ห้องนี้ห้องอะไรฮะ โอ้ โอ้ อืม อืมมีฐานไหมวิทเนส อืมโอ้ โอ้นี่อะไรเอ่ย โอ้โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห โอเค ไปแล้ว นี่ห้องอะไรอย่าลุกนะอย่าลุกนะ มีถ่านไหมเนี่ยโอ้โห โอ้ย โหเจอทานมืดๆทำไงเนี่ย โอ้อะไรวะ โอ้ยเอาเอ้ย มาทางนี้นี่ว่ะ วิ่งวิ่งวิ่งครับวิ่ง โอเค Security room ปิดประตูแม่งเลย นั่งเก้าอี้แป๊บ อืม มีกาแฟด้วย ใครมานั่งแดกวะ แง่ชึบ เอา เออ access room อ่ะ เอาลุกได้ยังเนี่ย อยากลุกอ่ะ อุ้ย เฮ้ย ไอ้บาทหลวง มึง มึงอีกแล้วเหรอ อุ้ย เซฟวิ่ง เดี๋ยว เฮ้ย เหมือนกูได้ยินเสียง ได้ยินเสียงครับ อุ้ย ใครมันการีน่าทอล์ก เอ้ย การีน่าวะ กูได้ยินเสียง มีใครเดินมา อุ้ย อุ้ย อู้หู มึงเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ ฉันรู้ว่านายอยู่ที่นี่ เอาเจ้าหมูจะไอ้เหี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมออกไป ช่างแม่ง อัดต่อ ไปยังฮะ ไปยังฮะ ไปก่อน ไปดิ มึงไป ตัวสวย มึงไป เฮ้ย มายืนทำเหี้ยอะไร เดินไปดิ โอ้ โอ้ อืม อืม รู้เรื่อง โอ้ย เสียว เดี๋ยวก่อน โอเค หมดเสียงเพลงไปละ เฮ้ย กูก็ยังเสียวอยู่ดีว่ะ เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ไม่อยู่แล้วฮะ ลงไปดิ โอ้ย น่าเสียวน่าขวาอย่างนี้ มันยังจะไอ้นี่อีกเหรอ อืม นี่ห้องอะไรฮะ รู้สึกว่าจะเคยมาแล้ว เก็บถ่านไปยัง เก็บถ่านมีไหม มีถ่านไหม ไม่มีถ่านฮะ มันก็ออกเลยดีกว่า โอ้ย น่าเสียวน่าขวาอย่างนี้ อะไรอะกูต้องหา exit โอ้ย ใครมันล็อกวะ โอ้ วิ่งละ เฮ้ย เอ หนึ่งหนึ่ง อ๋อ ไฟดับหมดเลยฮะ ไอ้ ไอ้บ้านหลวงหัวกล้วยเอ้ย โอ้ อะไรก็ไม่รู้ อุ้ย เนี่ย ตรงนี้มีไฟ เราต้องเดินอย่างมีสเต็ป โอ้ย น่ากลัว ท่านผู้ชมฮะ โอ้ย ความจริงเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น อืม เออ เฮ้ยอ๋อขอโทษครับ โอ้ document เนี่ย ชึบ เดี๋ยว เดี๋ยว เวลาอ่าน document เนี่ยเป็นเวลาแสนสุขของกู โอ้ย เป็นหวัดปะเนี้ย โอ้ย ตายตายตาย แบ็คละ อื้อหือ นี่อะไรฮะ เราต้องไปฮะ เดี๋ยวก่อน เวกบาร์ อ๋อเนี่ย เดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยวก่อน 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 ขอสำรวจทุกที่ทุกทางก่อน โอ้โอ้ยเอ้ยเฮ้ย อื้อหือ ไม่พลาด อื้อหือ โอ้ย ไม่พลาดหรอกครับ อืม เออ ไม่ได้แดก เดี๋ยวก่อน มันมาเป็นเจ้าซี่แล้วเนี่ย นี่วะ ให้เรามาเปิด อะไรวะ ให้เรากดอะไรวะ เออ ให้เราเปิดอะไรวะ Turn off the สอง gas the start แล้วเปิดไงอะ กดปุ่มไงจ๊ะ อืม กดไม่เป็นอะ อุ้ย ฟังเสียงน้ำฮะ เผื่อ อุ้ย มี มีฮะ มีคนฮะ กดหลัน โอ้ย ไอ้เหี้ย ใจเย็น ขึ้นมาฟังเสียงน้ำ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ลืมของใหญ่สุดไปได้ยังไง ปิดประตูอัด อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าให้กูรู้นะ อย่าให้กูรู้นะว่ามีของ เอ้ย เดี๋ยวก่อน รีโหลดแป๊บ อืม แชะ นี่อะไร นี่อะไร ทำงานแล้วหนึ่งฮะ ฮะ เปิดประตู อุ้ย อุ้ย เหี้ย ใครมา อุ้ย ใช่เลย อุ้ย ตัวนี้แหละ บุคคลที่เล่าขานกันมา อุ้ย อะไรวะครับ โอ้ โอเค ออกไป God no God no want ว้าว อืม แล้วแม่งก็ ไอ้เหี้ย แล้วกูจะเคลียร์ไหมในเกมหัวคุยเนี่ย ตึกเอ้ย สองอันฮะ เราเปิดไปแล้วอันนึง เราต้องเดินเนียนเข้าไป ไอ้ทางที่มันพังมานี่น่าจะเข้าได้ อุ้ย อุ้ย แม่งลงมา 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 ไม่เอาฮะ ไม่เอาฮะ เอาไปฮะ ไปแล้วเว้ย ไปละไอ้ห่า หุยทาน อืม รีโหลดแป๊บ นี่ เนี่ย มีใครมายัง ยังฮะ ไป อุ้ยมืดว่ะ เดี๋ยวก่อน มีเครื่องอยู่ตรงไหนวะ คือต้องเดินซุ่มไปอะ เดี๋ยว ไอ้ตรงนี้มีประตู มีอะไร อืม ทานฮะ เก็บเลย นี่อะไรเอ่ย เครื่องอะไรเอ่ย เฮ้ย เฮ้ยเนี่ย ยังไงวะ ไม่มีอะไรเลย โอ้ย โอ้ย มีตู้ มีตู้ มีตู้แบบนี้ใช่แน่ๆ ทานฮะ เออ เอ้ย เออ สี่อันแล้วอ่ะ ถ่านสองอัน แบบนี้มีเรื่องแน่นอนฮะ ช่างมันเถอะฮะ เอ ไอ เกมนี้มันโง่ฮะ ช่างมันเถอะ โว้ว ไม่โง่แล้ว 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 ไม่เอาแล้ว ที่ประตูอัด หนึ่งตู้อยู่ไหน ตู้ ตู้จ๋า อุ้ย อุ้ย ไม่โง่แล้ว โอ้ย โอ้ย เอาดิ เอาดิ มึงหากูเจอกูให้เหรียญเลย มา มา มึงหากูเจอกูให้เหรียญเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ย โอ้ย อู้เปิดตู้ ไม่ อย่าเปิดตู้นี้ อย่าเปิดตู้นี้ นั่นจ๊ะ อุ้ย อย่างไวยังกับผี อ่า อยู่แล้วฮะ มึงคิดว่ากูเป็นใครฮะ กูชื่อไมค์ฮะ โถ่เอ้ย กระจอก ไปยัง ไปยัง โอ้เมื่อกี้หัวใจแทบวาย แม่งโผล่มาด้านหน้าไอ้ห่าเอ้ย ไปยัง อุ๊ย ไอ้เหี้ยแม่ง แค่เกมอยู่สัตว์ เดี๋ยวก่อน ขอแค่ให้จบก่อนดิ เมื่อกี้มันเลี้ยวมาจากด้านไหนวะ มายังไงของมันวะ มันรู้ได้ยังไงอะว่ากูมาทางเนี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทางนี้ไม่ทางเราขึ้นมา หลบใต้เตียงได้เปล่าวะ น่าได้ด้วย โอ้เย็ดแค่ อัดอัดมากี่ชั่วโมงแล้ว อืม ออกกันดีกว่าฮะ เดี๋ยว เดี๋ยว ความ ความตึงเครียดเมื่อกี้ยังไม่หายไปฮะ เดี๋ยว รีโหลดแป๊บ โอเค ผมผม อู้ ถ่านสองอัน อืม รวย รวย เฮ้ย กูได้ยินเสียงนะเว้ย กูได้ยินเสียงนะเว้ย มาดิ มาดิ โอ้ยเหี้ยกาก กาก เดี๋ยวรู้ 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 เดี๋ยวรู้เลย นี่ฮะ นี่ฮะ ทางนี้ฮะ กดได้ยัง เอ้าทำไมยังกดไม่ได้วะ เมื่อกี้ก็เปิดแล้วไม่ใช่สองคน มันจะเสียงเราแล้วยังมีเสียงมันด้วยฮะ เสียงเรากับมันมีแค่เธอและฉัน หลบได้ เฮ้ย ส้นตีแม่ง ส้นตึก เดี๋ยวผมต้องหาไอ้นั่นก่อน อ๋อ นี่อะไร แบตเตอรี่ อืม เสียวชิบหายเวลาเดินเนี่ย มันจะมีเสียงคนอื่นเว้ย มัน วันนี้กูเดินแล้ว มึงไม่ต้อง ไม่ต้องเข้ามา กูรู้มึงอยู่แถวนี้ ไม่ได้วะ ถ้าวางนี่แม่งไม่เห็นเลยครับ อะไร ปิดประตู โห ปิดประดังเลยเฮีย ดังไปไหนมึงอะ ไม่ คนเกมนี้ปิดประตูโคตรดังอะ อืม โหไส้ฮะ เต็มอะไรไปหมดเลย ผม ผมต้องเปิดอินฟราเรดไว้เพื่อไม่ให้ผู้ชมอ้วกนะ โอเค อะไรวะเนี่ย อุ้ย ดิวโด อ่ะไม่ใช่ โอ้โห แค่นี้มึงก็ข้ามได้ไอ้เหี้ยเอ้ย อืม อุ้ย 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 แบตเตอรี่ ชึบ อืม เปลี่ยนเลย นี่ประตูนี้เข้ายัง อุ้ย ล็อก อุ้ย ตกใจว่ะ เดี๋ยวผมหลงว่ะ ไปไหนต่อ อันนี้ โอ้ยตายตายตาย โอ้ย หลอนชิบหาย นี่ตรงที่เรามาเปิดใช่ป่ะ แสดงว่ามันต้องอยู่แถวนี้แหละมัน ไปไหนได้อะ ผมไม่เคยเล่นอะ ผมต้อง security หน่อย วันเดินใจ โอ้ เอาไว้ เดี๋ยวผมกลับไปดูก่อนว่ากี่นาทีแล้ววะเดี๋ยว โอเคต่อตัดคลิปแค่นี้ก่อนนะฮะสวัสดีฮะ เดี๋ยวถ้าเวลายังไม่พอก็เพิ่มอีกนิดนึง